สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ ข้อความจากคนที่ยังรู้สึกดีกับคุณ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเช็ค Energy กันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะหยิบตัวอักษรเจ็ดตัวนะ ตัวอักษรนี้อาจจะอยู่ในชื่อหรือว่านามสกุลของคุณ หรือว่าอาจจะเป็นของเขาก็ได้นะคะ ตัวแรกเป็นตัว J นะ ตามด้วย D ค่ะ C L W นะคะ T ตัวสุดท้าย M ค่ะ ไหนมาเช็คพลังงานกันหน่อยว่าเป็นยังไง แอบสงสัยนิดนึงว่าคุณ รู้สึกยังไงกับเขาเนาะ Knight of Pentacles นะคะ อืม มันเป็นฟีลเหมือนคนที่แบบ เหมือนคุณเคยให้โอกาสเขานะ เคยหยิบยื่นอะไรบางอย่างให้กับเขา เคยให้ความรู้สึกที่ดี ให้ความปรารถนาดี <laughs> Two of Pentacles Page of Swords ใบสุดท้ายนะคะ ว้าว โอเค <laughs> King of Wands พี่ไพ่เหมือนจะบอก บอกความรู้สึกเนาะ เมื่อกี้เราถามไปนิดนึงว่าความรู้สึกที่คุณมีต่อเขาอะมันเป็นยังไงบ้าง มันเป็นฟีลของคนที่เคย เคยให้โอกาส เคยให้อภัย เคยให้ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่คิดว่า เอ่อ จะทำให้ได้ จะหยิบยื่นให้ได้ แล้วก็ดูเหมือนว่า มันคล้ายๆกับมีอะไรบางอย่างที่ไม่ชัดเจน อาจจะเป็นเพราะว่าเขามีปัญหาอะไรบางอย่าง คือบางทีเนี่ย อืม ความไม่ชัดเจนไม่จำเป็นว่าเขาจะตีอะไรเบอร์เบอร์เสมอไปนะ แต่บางทีบางครั้งการที่ใครบางคนไม่ตัดสินใจอะค่ะ อันนั้นก็เป็นลักษณะของความไม่ชัดเจนได้นะ เหมือนแบบไม่เลือกอะไรสักอย่าง หรือว่าไม่แก้ปัญหา หรือว่า ไม่พร้อมเผชิญ ไม่พร้อมลุยอะ อารมณ์แบบมีอะไรแล้วแบบ เอ่อ ทำเนียนๆไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลีกเลี่ยงที่จะพูดถึง หรือว่า กึ่ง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 เมินเฉยนะ แต่แบบ ใช้เทคนิคกบเกลื่อน ทำเป็นตีเนียนกบเกลื่อน พูดตลกกบเกลื่อน หรือ เอาอกเอาใจกบเกลื่อนก็ได้ แต่คือใดๆก็คือปัญหาที่มีอะค่ะ มันไม่เคยถูกกะถูก ถูกพูดถึงหรือว่ามีการแก้ไขหรือมีการพัฒ เอ่อพัฒนาปรับปรุง <laughs> เราพยายามจะรวมคำเดียวกันเนาะเมื่อกี้ เอ่อ เรามองว่าคือคือถามในในความรู้สึกของพี่ไพ่นะ มันไม่ได้เป็นความรู้สึกที่โศกเศร้านะ แต่ว่ามันเหมือนกับว่าคุณมองกลับไปอ่ะ คุณยอมรับด้วยซ้ำคือแบบเห็นแล้วแหละ มองมาแต่ไกลมันมีสัญญาณอะไรบางอย่างมาอยู่แล้ว ไม่ได้แบบ ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ตื่นเต้น ไม่ใช่เป็นเรื่องที่คาดเดาไม่ได้ คือเห็นแบบนี้มาพักหนึ่งแล้ว แล้วก็ดูว่า เขาจะสามารถทำอะไรให้มันดีขึ้นได้ไหม แต่ก็นั่นแหละค่ะ คือมันมันอยู่ในช่องว่างระหว่าง คล้ายๆกับเพลงเพลงหนึ่งเนาะ อะไรนะ กลับตัวก็ไม่ได้ไปต่อก็ไม่ถึง มันเป็นฟีลแบบเนี้ย จะชีวิตจะดีเหมือนจะดี แต่ก็ไม่ไม่ใช่ แต่ถามว่าแย่ไหม ก็ไม่ถึงขนาดนั้นอีก มันเป็นความทรงๆที่อึมครึมอะ อึมครึมอะ ตัวเขาอะ ตัวเขาว่าลอยตัวนะ ลอยตัวกับเหตุการณ์นี้ แต่สำหรับตัวคุณอะ คุณมีคำตอบอยู่นานแล้ว เพียงแต่ว่าเหมือนรอวันเวลาที่ตัวเองจะเข้มแข็งกว่านี้ รู้สึกดีมากกว่านี้ แล้วค่อยๆ ถอนตัวหรือว่าเฟด เฟดกันออกมาค่ะ จริงๆค่อนข้างออกมาแบบไม่ได้ทะเลาะกันนะ แต่มันออกมาจาก ตัวคุณเต็มที่เต็มอิ่มกับความสัมพันธ์นี้แล้ว แล้วก็รู้สึกว่า เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ เราคนอย่างเราเนี่ยต้องมาอยู่กับอะไรแบบนี้จริงๆหรอ หรือว่า เอ๊ะ หรือว่าเราสองคนมันก็แค่ไม่แมทช์กันอะ ไม่ได้เข้ากันได้จริงๆอะ คือมัน ไม่ใช่ เรื่องราวที่แบบต้องมานั่งชี้เหตุผลว่าเธอผิดฉันถูกอะไรอย่างเงี้ย คือมองแล้วว่าความเป็นไปได้ความเข้ากันได้อะค่ะ มันช่างมีน้อยซะเหลือเกิน หรือว่า ดูไปดูมาคนบางคนก็เหมาะสมกับบางตำแหน่งเท่านั้น บางคนเป็นเพื่อนเนี่ยดีดีเลย หรือว่าแบบเป็นคนในครอบครัวก็น่ารักมากๆ แต่พอไปอยู่ในลักษณะของไปเป็นเพื่อนร่วมงานคนอื่น ไป เอ่อ มีตำแหน่งอื่นๆอย่างเงี้ย กับไม่ใช่หรือแบบเป็นแฟนเป็นคนรักอย่างเงี้ย มัน มันไม่โอเคเหมือนตอนเป็นเพื่อนนะคะ ฉะนั้นก็อาจจะ ลดบทบาทกันลงมาหรือว่า เอ่อ จัดที่จัดทางให้มันถูกต้องเหมาะสม แต่อย่างน้อยที่สุดอะ เรามองว่ามัน ในตอนท้ายที่สุดอะค่ะ แม้กระทั่งคุณตัดสินใจเลือกที่จะ เอ่อ รักษาสิ่งดีๆไว้เนาะ คือไม่ได้อยากอยู่รอจนแบบ วันที่ความรู้สึกดีๆมันไม่เหลืออีกแล้วอะ ก็ขอออกมาก่อน ขอออกมาก่อน นะคะ ขอเลือกตัวเองก่อนก็แล้วกัน มันไม่ได้เป็นการ มองก็คนอื่นอาจจะมองว่าเห็นแก่ตัวก็ได้นะ แต่ว่าในท้ายที่สุดอะค่ะ คนที่กินน้ำตาก็คุณคนเดียวอยู่แล้วนี่ มีใครมาร้องไห้กับคุณหรือเปล่าก็ไม่ใช่ใช่ไหม คน ผู้คนอาจจะตัดสินคุณยังไงก็ได้ แต่คนที่เช็ดน้ำตาให้กับตัวคุณเองอะก็คือตัวของคุณ ฉะนั้นตัวคุณจะรู้ดีที่สุดว่า เรา อยากได้ความสัมพันธ์แบบไหน แล้วสิ่งที่เป็นอยู่กับตัวเราอะโอเคจริงๆหรือเปล่า เพราะถ้าโอเคอะเราไม่สงสัยหรอกจริงปะ ถ้ามันมีอะไรสงสัยแสดงว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ไม่โอเค แต่ทีเนี้ยก็ต้องมาดูต่อว่ามัน มันพับ มันปรับปรุง เอ๊ะ ลิ้นพันกันเนาะ สองคำนี้เนาะ พัฒนาปรับปรุงได้ไหมนะคะ มา เดี๋ยวมาดูทางฝั่งเขาบ้าง จริงๆ energy นี้เรา เราชอบนะ น่ารักดี มีความเข้มแข็ง มีความอ่อนโยนอยู่ในตัวนะคะ เราชอบที่เห็นเวลาเห็นใครรักตัวเอง เอ่อ พยายามทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อตัวเอง เพราะอย่างที่บอกอะ คือถ้าเราไม่ ไม่แมทกับเขาอะ เราก็ขวางความเจริญเขาเหมือนกันนะ เขาก็ควรไปอยู่กับคนที่แมทกับ กับเขากว่านี้หรือเปล่าใช่ไหม หมายเลขหนึ่ง แล้วก็หมายเลขสองนะคะ โห เขาคิดถึงคุณแบบฉ่ำๆเลยนะ เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังนะคะ ขออนุญาตเปิดไพ่อีกสักนิดนึงนะ อู้ คิดถึงมากมายก่ายกอง โอ้ my god มีหนึ่ง สอง แปด แล้วก็สาม แล้วก็สิบเอ็ดนะคะ หมายเลขพวกนี้อาจจะอยู่ในวันเกิดเดือนเกิด เกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณได้เนาะ ว้าว อืม เชื่อไหม ความรู้สึกเนี่ยเหมือนกับ เหมือนกับคนที่ยัง ยังอยู่ในความสัมพันธ์อยู่เลยนะ เพราะว่า มัน มันเป็นเรื่องเล่า มันเป็นความรู้สึกของคนที่ยังรัก ยังคิดถึงอยู่ทั้งหมดเลย ตั้งแต่ตั้งแต่ไพ่ใบแรกออกมา ก็ยืนยันชัดเจนเลยว่า ไม่ว่าคุณจะอยู่ในตำแหน่งไหนนะที่ใดหรือคุณจะพูดจะบอกอะไรยังไงอะค่ะ ไม่ได้เปลี่ยนความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ แม้แต่น้อย เคยคิดถึงเท่าไหร่ก็ยังคงคิดถึงเหมือนเดิม คือ feel ณตอนนี้นะ บอกก่อนนะ moment นี้เรายังไม่เห็น movement อะเราเห็น movement ของตัวคุณอะ move on แต่ของเขาอะ move on หรือไม่ไม่รู้นะ แต่ความรู้สึกเนี้ยยังคงอยู่ในใจ ความรักความผูกพัน ความรู้สึกดีๆ ที่มีทั้งหมด แต่เราคิดว่าเราไม่แปลกใจ เพราะว่า เอ่อ คุณมันเป็นคุณเหมือนความรักหรือความรู้สึกที่เขาฝังใจมากๆ มากๆ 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 ไม่เคยมีใครทำให้เขารู้สึกแบบนี้มาก่อน หรือว่าสิ่งดีๆที่ที่เคยมีร่วมกันมาค่ะ จะเป็นความทรงจำในรูปแบบแบบไหนก็ตาม เชื่อไหมให้คุณตัดสินใจอะไร คุณอยู่ในสถานะอะไรอะค่ะ ความรู้สึกดีมันมันมันไม่เคยเปลี่ยนเลยอะแทบจะบอกว่าเคยรักเท่าไหร่ก็ยังคงรักเหมือนเดิม เอาเข้าจริงๆอะความรู้สึกมันมันเพิ่มมากขึ้นด้วยซ้ำในวันที่รู้ว่าไม่สามารถเอื้อมคว้าใครบางคนได้เหมือนเดิมแล้วนะ ทุกๆครั้งที่เขาได้ยินเพลงอะค่ะ หลายๆบทเพลงอะเป็นของคุณนะ เป็นเพลงที่แบบ อืม ทั้งแทนความรู้สึกของตัวเขาก็ดีเนาะ หรือว่าแทน แทนบางอย่างที่ ที่เป็นเหตุการณ์ความรู้สึกอะไรบางอย่างที่เขาอยากจะบอกอยากจะพูดแต่ไม่มีโอกาสก็ได้นะคะ ไม่มีโอกาสหรือว่ามันกว่าจะคิดได้อะระดับความดีเลย์มันมันไกลเกินไปแล้วอะกว่าจะนึกได้กว่าจะตั้งหลักได้กว่าจะคิดทบทวนอะไรได้อะมันก็มันก็อยู่ในจุดที่เขาเขามองอย่างมีความสุขก็แล้วกันเนาะเพราะว่าถามว่าแม้กระทั่งในความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าฉ่ำใจและมีมากมายที่สุดอะสิ่งหนึ่งอะที่มันขาดหายไปแล้วเราคิดว่ามันเป็นสิ่งเดียวกับคุณที่คุณรู้สึกก็คือ action มันไม่มีความรักมันจะ feeling ความรู้สึกอย่างเดียวไม่ได้มันต้องมี action ด้วยเนาะมันมันอยู่ไม่ได้ด้วยคำหวานอะมันอยู่ไม่ได้ด้วยความโรแมนติกคือถ้าเอ่อสิ่งที่พูดกับการกระทำมันคลาดเคลื่อนกันหรือว่าไม่ค่อยตรงกันอะไรอย่างเงี้ยยากมากยากมากๆเลยเพราะมันเป็นพื้นฐานมันเป็น basic ของ relationship ของของความรู้สึกเนาะ แล้วก็ดูเหมือนคุณกับเขาเนี่ยค่อนข้างมีความผูกพันกันลึกซึ้ง บางคนอาจจะแบบเคยเป็นเพื่อนเป็นอะไรกันมาก่อน หรือว่าแบบ มี feel มี feel แบบกลับไปกลับมา เคยกลับมาคบ เคยหายไป เคยกลับมาเจออะไรอย่างเงี้ย มันมันเป็นลักษณะคล้ายๆแบบเนี้ย เหมือนเหมือนคุณใจดี เหมือนคุณใจอ่อน แล้วแบบมาให้โอกาสเขาอยู่เสมอๆ จนเขาเผลอคิดไปว่าครั้งนี้เขาก็น่าจะได้โอกาสเหมือนกัน แต่กลับกลายเป็นว่ามันไม่ใช่อะ คือฝั่งคุณคุณกะให้เต็มที่แล้วจะได้ move on ได้ แต่ฝั่งเขาอะชะล่าใจไปนิดนึง นึกว่า นึกว่า นึกว่าเขาได้ครอบครองทุกสิ่งทุกอย่างแหละ นึกว่า มองเห็นคุณแบบใส่ใจดูแลเขามากๆ เผลอคิดไปว่าน่าจะขาดเขาไม่ได้หรือเปล่า หรือว่าเขาน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ย มันมี feeling ที่ เอ่อ ใช้คำว่าอะไรดี มันเป็น feeling ของคนที่ เรียกว่าลืมก็ได้เนาะ ลืม ลืมไปว่ามัน มันมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเสมอๆนะ แล้วก็ บางที คนเราเวลาเราใจดีกับเขามากๆอ่ะ เขาก็นึกว่าเราจะใจดีแบบนี้ตลอดไป เอ่อ ไม่ใช่ว่าคุณจะหยุด หยุดความเป็นคนดีหรอกเนาะ เพียงแต่ในความรู้สึกของคุณอ่ะ คุณก็มี limit เหมือนกัน คุณก็มีขีดข้อจำกัดเหมือนกันว่าแต่ละคนอ่ะ ควรที่จะได้รับ โอกาส เวลา ความรู้สึก พลังงาน จากทางคุณเนี่ยมากน้อยแค่ไหน คือเป็นคนดีไม่ได้เป็นคนโง่นะ คือที่ยอมเนี่ยเพราะรัก เพราะอยากดูว่ามัน มันจะ ไปได้ไกลหรือ ได้ที่สุดมากน้อยแค่ไหน หรือว่า อยู่ในช่วงที่ กำลังพยุงใจอยู่ แล้วก็แบบกำลังรอคอยความเด็ดขาดอะไรบางอย่าง เหมือนเหมือนรอจังหวะอยู่อะค่ะ เพราะว่า เรามองว่าคุณก็ คุณ คุณก็ไม่ได้โหดร้ายจนเกินไปอ่ะ ไม่ใช่แบบอยู่ๆเดินไปเตะปลั๊กอะไรอย่างเงี้ย น่าจะมีแบบ warning มาก่อนแล้ว น่าจะมีคำเตือน น่าจะมีแบบส่งสัญญาณพยายามคุย พยายามหาทางออกแล้วอ่ะ แต่ก็คือ เต็มไปด้วยความรู้สึก action ไม่ match กันสักเท่าไหร่ มัน มันยิ่ง มัน มันเหมือนยิ่งตอกย้ำให้คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ มันยังไงนะ คำพูด รักนักรักหนาความรู้สึกก็ใช่อ่ะ แต่ทำไมพอมันมีปัญหา มัน มันกลายเป็นคนที่ ที่พยายามที่จะเดินหน้าคนเดียวหรือว่า เอ่อ เหมือนเขาก็แข็งแรงมากในความเป็นตัวของตัวเอง ตัวคุณก็เช่นกัน ทีนี้เนี่ยค่ะ พอมันไม่ใช่ว่าต่างคนต่างไม่ยอมนะ แต่มัน จะด้วยเงื่อนไขอีโก้ปัจจัยอะไรบางอย่างไม่รู้แหละ ทางทางฝั่งเขาอะ ไม่ได้พยายามปรับเข้าหาคุณอะเรารู้สึกเหมือนว่าตัวคุณก็มีตัวตัวตนของคุณเองเหมือนกันแล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณได้ให้ไปไปเยอะแล้วแต่เหมือนกับ มันน้ำหนักการให้การรับมันเริ่มไม่เท่ากันละมันเริ่มกลายเป็นคุณที่ ให้เยอะกว่าแล้วก็เริ่มรู้สึกเหนื่อยเหนื่อยขึ้นเรื่อยๆกับ กับสิ่งที่ตัวเองทำในขณะที่เขาคิดว่าเขาก็ให้เต็มที่แล้วจริงๆนั่นแหละแบบ ในฟีลของเขาในความรู้สึกของเขาที่แบบเขาจะให้กับใครสักคนเขาก็คิดว่าเนี่ยเต็มแม็กซ์แล้ว มันก็เลยเป็นคำถามของคนสองคนสวนทางกันว่าแบบเอ่อ อะไรนะตกลง มันไม่พอหรือขอมากไปเนี่ยมันเลยเป็นฟีลลิ่งเนี่ยมันก็กลับมาที่คำถามเดิมว่าเอ๊ะหรือว่าจริงๆแล้วมันก็ไม่ไม่ผิดหรอกที่เราเป็นเราก็ไม่ผิดหรอกที่เขาเขาเป็นแบบนี้ด้วยใช่ไหมคะ ก็เลยต้อง ต้องให้เวลาเนาะต้องให้เวลาเป็นเครื่องทดสอบต้องให้เวลาเป็นเป็นคำตอบ แล้วก็กลายเป็นตัวเขานี่แหละที่ เหมือนกับรู้ตัวเมื่อสายเกินไปแล้วอะ สายรอบนี้สายเลยสายมากสายจริงๆเขาชะล่าใจเออเนี่ยเราหาคำนี้พอดีเขาชะล่าใจมากเกินไปเขาคิดว่าแบบ อืมเขาคิดว่า มันน่าจะ มันน่าจะต่อได้เขาคิดว่า คือเหมือนกับ จะบอกว่ายังไงดีเหมือนเหมือนพยายามยื้อยื้อยุดยุดกันอย่างเงี้ยมาโดยตลอดแล้วมันก็เป็นแบบเนี้ยมาโดยตลอดเขาก็คิดว่าเออมันเดี๋ยวเดี๋ยวคุณก็น่าจะยอมเหมือนครั้งที่ที่ผ่านมานั่นแหละเดี๋ยวก็คงจะเป็นคุณที่ ปรับเข้าหาแต่สรุปแล้วไม่ใช่ นะตอนนี้เลยกลายเป็นเพียงความทรงจำอันดีงาม จะบอกว่าในไพ่ที่ความรู้สึกที่เขามี ไม่มีเลยนะถ้าใครกำลังรู้สึกผิดอยู่ไม่มีสักนิดเลยนะที่เขารู้สึกว่า คุณทำผิดต่อเขาหรือว่าคุณได้ทำร้ายเขาหรือว่าคุณทำอะไรบางอย่างที่แบบทำให้เขาเฮอทำให้เขาเสียใจอ่ะ จริงๆอ่ะ อืม แปลกนะ ในขณะที่เขาไม่เจ็บแล้วก็เขาไม่ได้ต้องการให้คุณมาขอโทษอะไรเลยเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเหมือนถ้าเขาให้เขามองย้อนกลับไปทุกทุกสิ่งทุกอย่างมันสมบูรณ์มากแล้วจริงๆเขามองกลับไปด้วยความเข้าใจอ่ะเขาก็รู้ว่าคุณก็พยายามแบบเต็มที่มากๆจริงๆ แล้วก็เงื่อนไขที่คุณพยายามต่อรองมาโดยตลอดหรือว่าขอให้ช่วยหรือขอให้เปลี่ยนอ่ะ มันก็ มันก็ไม่ อืม มันก็ไม่ใช่ อืม ไม่ใช่สิ่งที่เขาจะเรียนรู้และเข้าใจได้ในตอนนั้น เออ ใช้คำนี้ก็แล้วกันเนาะ มา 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 เวลามันผ่านไปเรื่อยๆจนถึงวันเนี้ย เรื่องบางเรื่องถึงจะคิดได้ว่า อ๋อ เหตุการณ์นี้มันเป็นเพราะอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ตอนนั้นเหมือนแบบจะด้วยอายุจะด้วย มีคนบิ้วสิ่งแวดล้อมหรืออะไรก็ตามอ่ะ มันเขายังไม่ได้สามารถพัฒนาความเป็นผู้ใหญ่ความมั่นคง เอ่อ ไม่สามารถ ดูแลหรือว่าตอบสนองความต้องการอะไรบางอย่างของคุณได้ เหมือน เหมือนคุณโตเร็วกว่าเขาอะ แล้วเขาโตตามไม่ทัน แต่ประเด็นก็คือคุณก็รอให้เขาโตตามเหมือนกัน แต่เหมือนกับแบบ ตกลงโตตามไม่ทันหรือไม่คิดอยากจะโต มัน มันเป็นฟีลอารมณ์นี้เนาะ แต่จะบอกว่า <laughs> ก็เอ็นดูกับนางเหมือนกันเนาะ นางก็ไม่เคยคิดโกรธ นางก็รู้สึกดี รู้สึกดีทุกครั้งที่ได้คิดถึงคุณ ยังจำความทรงจำเรื่องราวดีๆ ความรู้สึกดีๆ แล้วยัง ยังรู้สึกดีอยู่ทุกครั้งที่คิดถึงด้วยซ้ำอะค่ะ ทุกครั้งที่เขานึกถึงคุณอะ มันมีแต่รอยยิ้มนะ มันมีแต่ความสุขไม่ว่าตอนนี้คุณจะ move on ไปไหนในชีวิตก็ตาม ยิ่งคุณประสบความสำเร็จเจอเรื่องดีๆในชีวิตอะ เขายิ่งรู้สึกว่าเฮ้ย โคตรภูมิใจเลย แม้จะแบบ มีฟีลแบบเสียดายบ้างเหมือนกัน เพราะว่า เขาเห็นความสามารถคุณมาโดยตลอดนะ แต่เขาไม่สามารถเป็นคนที่ยืนอยู่เคียงข้างคุณได้ในวันที่คุณประสบความสำเร็จเนาะ ก็แอบ แอบสะดุดตรงนี้นิดนึง แต่เรื่องอื่นนะคะ คนนี้เขาหวังดี เขาปรารถนาดี เขารู้สึกดีกับคุณมาก มาก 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 แต่เหมือนสเต็ปจังหวะเวลาชีวิตมันเคลื่อนไม่ทันกัน เท่านั้นเองนะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลน่ะ เอ่อ ความรัก ความรู้สึกดี ความหวังดี ความปรารถนาดีอะ เขาคนเนี้ย มีให้คุณเสมอ และก็คงจะไม่มีใครเลย อันนี้ก็จะไม่ได้แบบว่า พูดเกทับหรือว่าขิงคนใหม่นะ ถ้าวันหนึ่งเขาอาจจะมีคนใหม่เขาก็คงจะรัก คนนั้นได้เหมือนกัน แต่แบบมันจะมีมุมหนึ่งอะ จะเป็นมุมพิเศษในหัวใจของเขาที่มีคุณอยู่ตรงนั้นน่ะ ต่อให้เขามีคนใหม่ ต่อให้เขามีใครก็ตามอะค่ะ คุณจะอยู่ตรงนั้นเสมอ ไม่ได้แปลว่า เอ้า แปลว่าคิดถึงแฟนเก่าหรอ มันก็ไม่ใช่หรอก แต่มันเหมือนแบบ อืม เหมือนบางสิ่งบางอย่างที่เขารักมากๆค่ะ แล้วมันฝังใจ ฝังจิตฝังใจ มันก็อยู่ตรงนั้น เราก็ไม่ได้แปลว่าแบบเขา อยากได้คุณคืนด้วยนะ เหมือนกับรู้สึกตัวเหมือนกันว่า อืม ตัวเขาเองอะมีปัญหาอะไรบางอย่าง แล้วก็ปัญหาของเขาอะอาจจะเป็นเรื่องที่ตัวเขาเองไม่สามารถแก้ได้เลยก็ได้ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่า อ่า ครอบครัวมาจากคนละที่แล้วก็มีความไม่ยอมรับกันในอะไรบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาอาจจะเป็นคนที่แบบขัดผู้ใหญ่ไม่ได้แล้วก็รู้อยู่แล้วว่าผู้ใหญ่อาจจะไม่ได้ชอบคุณตั้งแต่ต้น เรื่องมันจะเป็นลักษณะคล้ายๆประมาณเนี้ย มีเหตุใจบางมีเหตุปัจจัยบางอย่างที่เขาควบคุมไม่ได้แล้วก็ เอ่อมันก็ส่งผลกระทบด้วยนะคะแล้วก็ส่วนหนึ่งเป็นในเรื่องของตัวเขาเองด้วยที่ ไม่ได้กล้าหาญมากพอที่จะ ปรับตัวทันตอนที่คุณร้องขออะไรบางอย่างจากเขานะคะก็ประมาณนี้แหละเนาะแต่ใดๆก็ตามทั้งสองฝั่งเรามองว่ามีความรู้สึกดีให้แก่กันทั้งคู่เลยนะคะ ฉะนั้นข้อความในวันนี้ก็เลยจะจะมีแต่ข้อความแห่งความหวังดีเนาะที่แบบเขายังอยากเห็นคุณมีความสุขอยากเห็นคุณมีรอยยิ้มอยากเห็นคุณประสบความสำเร็จ อยากได้ยินเรื่องราวดีๆในชีวิตของคุณคุณก็ยังคงอยู่ในความทรงจำของเขาตลอดไปจน ที่สุดอะค่ะนะคะถือว่าเป็นคนพิเศษของชีวิตคนหนึ่งสำหรับเขาเลยนะ ค่ะแล้วนี่ก็คือคำตอบสำหรับ random คลิปนี้นะคะขอบคุณที่รับฟังนะรับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ ขอให้คุณมีความสุขกายสุขใจนะหวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะบ๊าย